สาวสวยชาวสิงคโปร์คนนี้ เธอได้ตัดสินใจเดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทย เพราะเธออยากจะมาลิ้มลองอาหารไทย และสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ โดยในคลิปวิดีโอนี้ เธอจะพูดถึงอาหารไทยว่าอย่างไรกันบ้างนั้น ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ ก็ขอทุกคนช่วยกันกดไลค์และกดติดตามให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอดีๆ แบบนี้กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลยค่ะ โดยที่เปิดคลิปมา เธอก็ได้อยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่ง และเธอได้บอกว่าเธอเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว โดยเธอให้เหตุผลที่เธอมาช้าไว้ว่า เมื่อวานนี้ฉันมาช้ากว่าปกติเล็กน้อย เพราะว่าเครื่องบินดีเลย์เพราะอย่างนั้นฉันก็เลยเดินทางมาถึงที่ประเทศไทยในช่วงค่ำเมื่อวานนี้ฉันก็เลยไปที่ร้านสะดวกซื้อ และได้ไปซื้ออาหารเย็นมากิน จากนั้นฉันก็ไปเข้านอน และนั่นคือเหตุผลทั้งหมดที่เธอได้เล่าให้ฟัง ดังนั้นในวันนี้เธอเลยวางแผนที่จะจัดทริปเล็กๆน้อยๆ และเธอยังจะไปพบกับเพื่อนของเธอในอีก2วันข้างหน้าด้วย ต่อมาเธอก็ได้ไปแต่งตัว พอเธอแต่งตัวเสร็จแล้ว เธอก็ได้มาบอกว่าที่พักที่เธออยู่มันอยู่ใกล้กับสถานีพร้อมพงษ์มาก ดังนั้นเธอจึงจะไปที่นั่น แล้วเธอก็จะแวะไปซื้อกาแฟในระหว่างทางอีกด้วย เมื่อพูดเสร็จ เธอก็ได้ออกมาจากห้องพัก และเธอก็ได้มาเดินที่ถนนแห่งหนึ่ง แล้วเธอก็ได้บอกว่าอากาศวันนี้เย็นสบายมาก และตอนนี้ฉันกำลังจะเดินทางไปที่สถานีพร้อมพงษ์เพราะฉันไม่รู้ว่าจะไปซื้อกาแฟที่ไหน ดังนั้นฉันก็เลยจะรีบเดินทางไปที่สถานีพร้อมพงษ์ต่อมาเธอก็ได้เดินเข้ามาที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และเธอก็ได้ไปซื้อกล้วยทอด มากินระหว่างทาง พอเธอเดินมาสักพัก เธอก็ได้แวะเข้าที่ร้านคาเฟ่ และเธอก็ได้ไปสั่งกาแฟ ต่อมาหลังจากที่เธอเที่ยวชมที่ห้างสรรพสินค้าเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่บ้านเพื่อนของเธอ และเธอก็รู้สึกดีใจมากๆ เพราะว่าเพื่อนของเธอได้ทำอาหารเตรียมไว้สำหรับต้อนรับเธอโดยเฉพาะ โดยที่มีผัดไทยและไข่เจียวกุ้ง พอเธอได้กินอาหารฝีมือของเพื่อนเธอแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมาก ต่อมาหลังจากที่เธอรับประทานอาหารที่บ้านเพื่อนเธอเสร็จแล้ว เพื่อนเธอก็ได้พาเธอไปที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเอ็มพซีและเธอได้บอกว่าที่เพื่อนของเธอพาเธอมาที่นี่ เพราะว่าเธอจะพาฉันมาดูหนัง จากนั้นพวกเธอก็ได้ไปซื้อบัตร และในระหว่างที่พวกเธอกำลังรอ ให้ถึงเวลาที่หนังจะฉาย พวกเธอก็ได้เข้าไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง และก็ได้พากันไปกินอาหารกัน พอถึงเวลาที่หนังฉายแล้ว พวกเธอก็ได้เข้าไปที่โรงหนัง และก็ได้ดูหนังกันอย่างสนุกสนาน หลังจากที่พวกเธอดูหนังกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พวกเธอก็ได้เดินทางกันไปต่อที่ร้านบะหมี่ไข่ลุงเฉื่อย เพื่อไปกินอาหารเย็นกัน พอเธอได้กิน เธอก็บอกว่า บะหมี่ของร้านนี้อร่อยจริงๆ ในวันต่อมา นี่ก็เป็นเวลา 10 โมงเช้ากว่าๆแล้ว และในตอนนี้เธอก็กำลังจะไปที่ร้านอาหาร เพื่อไปกินข้าวเที่ยง และกำลังจะไปพบกับเพื่อนของเธอ และเธอได้บอกอีกว่า เธออยากจะใช้เวลาทั้งวันในวันนี้ในย่านแซม เมื่อเธอพูดเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินออกมาจากห้องพัก และได้มาเดินที่ถนน แล้วในตอนนี้เธอก็กำลังเดินทางไปที่ร้านน้ำหอม เพราะเธออยากจะไปซื้อน้ำหอมมาสักขวด พอเธอเดินมาถึง เธอก็ได้มาเลือกกลิ่นน้ำหอมที่เธอชอบ พอเลือกได้แล้ว เธอก็ได้ซื้อมา ต่อมาหลังจากที่เธอซื้อน้ำหอมเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินเข้ามาที่ร้านสะดวกซื้อ หรือเซเว่นนั่นเอง และเธอก็ได้เข้ามาซื้อของกินเล็กน้อย พอเธอเลือกซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อเสร็จแล้ว เธอก็ได้กลับมาที่ห้องพัก และก็ได้มานั่งกินของจากร้านสะดวกซื้อ และเธอก็ได้บอกอีกว่า เธอได้สั่งบะหมี่ไก่ฉีกมากินด้วย เธอบอกว่าเธอเคยกินบะหมี่นี้ในตอนที่เธอไปเที่ยวกับเพื่อนที่ประเทศไทยในครั้งก่อน มันทำให้เธอติดใจ เพราะกลิ่นของมันหอม จนชวนน้ำลายไหล นี่แหละที่ทำให้ฉันชอบ ในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอกินบะหมี่ไก่ฉีกและของในร้านสะดวกซื้อเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางมาถึงที่สถานีรถไฟแห่งหนึ่ง และเธอก็ได้ไปขึ้นรถไฟ เพื่อเดินทางไปที่สยามสแควร์ พอเธอเดินทางมาถึง เธอก็ได้เข้าไปที่ร้านเครื่องสำอาง และได้เข้าไปต่อที่ร้านขาย gift shop และร้านอื่นๆ ต่อมาเธอก็ได้เดินเข้ามาที่ร้านขายตุ๊กตา พอเธอได้เห็นตุ๊กตาที่เธอชอบ เธอก็เลยได้ซื้อมาตัวหนึ่ง พอเธอเดินมาได้สักพัก เธอก็ได้เห็นกับเพื่อนของเธอ และได้ชวนกันไปที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งเพื่อไปสั่งกาแฟ พอมานั่งที่ร้านเพื่อนของเธอก็ได้ซื้อขนมบางอย่างมาให้กิน พอเธอได้ลองกินแล้ว เธอก็บอกว่ามันเยี่ยมมาก รสชาติของมันใช้ได้เลย หลังจากนั้นเพื่อนของเธอก็ได้พาเธอมากินอาหารที่ร้านโคตรยำ พอเธอได้เข้ามาในร้าน เพื่อนของเธอก็ได้สั่งเมนู กุ้งแช่น้ำปลายำปูม้าสุกและดิบ และก็อย่างอื่นอีกนิดหน่อย พอเธอกินแล้ว เธอก็ได้บอกว่ามันอร่อยมากๆ จากนั้นพวกเขาก็ได้พากันไปต่อที่ร้านขายของหวาน แล้วพวกเธอก็พากันเข้าไปสั่งบิงซู วาฟเฟิลและขนมปังปิ้ง ต่อมาหลังจากที่เธอกินของหวานกับเพื่อนของเธอกันเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางกลับมาที่ห้องพัก และเธอก็ได้บอกว่า วันนี้ฉันรู้สึกเหนื่อย และรู้สึกอิ่มมากๆ เพราะว่าวันนี้ฉันได้กินอาหารเข้าไปเยอะมากๆเลย นั่นคงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันเหนื่อยเป็นพิเศษ ในวันต่อมา เธอก็ได้ตื่นมากินอาหารเช้า หลังจากที่เธอกินอาหารเช้าเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางเข้ามาที่ห้างสรรพสินค้าเอ็มพีเรียล แล้วเธอก็ได้บอกว่า ตอนนี้เธอกำลังจะไปที่ร้านอาหารทองสมิธเพื่อที่จะกินอาหารเที่ยง พอเธอมาถึงและได้เข้าไปในร้าน เธอก็ได้มาสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อ แล้วเธอยังได้บอกอีกว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากๆ แต่ระหว่างที่เธอกินอยู่ เธอก็ได้ทำลูกชิ้นตกใส่กางเกงของเธอ ในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว เธอก็ได้เดินทางไปที่ห้างสรรพสินค้าแห่งใหม่ พอเธอได้เข้ามาในห้างสรรพสินค้าแล้ว เธอก็ได้ไปเดินดูสินค้าและอาหารต่างๆ ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ พอหลังจากที่เธอเที่ยวชมเสร็จแล้ว เธอก็ได้กลับมาที่ห้องพักของเธอ แล้วเธอก็ได้พูดว่า การไปช้อปปิ้งที่เอ็มพีเรียลเมื่อกี้นี้ฉันไม่ค่อยจะสนุกมากเท่าไหร่นัก เพราะอย่างนั้นฉันจะไปคลายเครียดที่สปา เพราะร่างกายของฉันตอนนี้ปวดเมื่อยมากๆ พอมาถึงที่สปาแล้ว เธอก็ได้มาจิบเครื่องดื่มรอ พอถึงคิวเธอแล้ว เธอก็ได้เข้าไปใช้บริการนวด ในเวลาต่อมา หลังจากที่เธอนวดเสร็จแล้ว เธอก็ได้กลับมาที่ห้องพัก แล้วเธอก็ได้บอกว่าเธอได้ไปที่เซ็นทรัลเวิลด์มานิดหน่อย เพื่อไปทานอาหารเย็น หลังจากที่ทำสปาเสร็จ และเธอยังได้พูดเกี่ยวกับสปาไว้ว่า ร้านสปาที่เธอไปใช้บริการนั้น ราคาค่อนข้างแพงนิดหน่อย แต่เมื่อเทียบกับคุณภาพของสปาในกรุงเทพที่อื่นแล้ว ฉันต้องขอยอมรับเลยว่า ที่นี่มีการใช้ผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง และมีบริการนวดที่ดีมากๆ ตอนนี้ผิวของฉันรู้สึกเนียนนุ่มมากจริงๆ จากนั้นพอเธอพูดเสร็จแล้ว เธอก็ได้สั่งอาหารมากินที่ห้อง โดยที่มีผัดผักบุ้งไฟแดง ลูกชิ้นแดงทอด และผัดกะเพรา พอเธอได้กินผัดกะเพรา เธอก็บอกว่ามันเผ็ดมาก แต่ก็อร่อยดี ดังนั้นเธอก็เลยกินผัดผักบุ้งไฟแดงเพื่อแก้เผ็ด ต่อมาเธอก็ได้ลองกินไส้กรอกแดง และเธอก็บอกว่าเธอเคยได้ยินเกี่ยวกับไส้กรอกแดงอยู่เสมอ แต่เธอไม่เคยลองกินมาเลย พอเธอได้ลองกิน เธอก็บอกว่าอร่อยดีนะ แต่ไม่ค่อยดีต่อสุขภาพเท่าไหร่ และในวันต่อมา เธอก็ได้เดินทางกลับไปที่ประเทศของเธอ และเรื่องราวของเธอในครั้งนี้ก็ได้จบกันลงแล้วนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องดูเพลินกันด้วยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ติชมกันได้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ